มา ลุยกันต่อ อร่อย สุดยอด ไปลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลง คลิปไปใน ช่อง YouTube นะครับ นะครับ ไปกันต่อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง LOVE T&P Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ